เมื่อก่อนผมกิน นะครับหน้าอกไก่ นะครับกินไม่กินมันเลยนะครับกินเวย์โปรตีน นะครับสมัยก่อนออกกำลังกายเพื่อไป ไปไปวิ่งนะครับงานมินิมาราธอนต่างๆนะครับก็ก็จะกินแล้วก็ออกกำลังกายทุกเช้า กินไปกินมานะครับกินอกไก่ ไปวิ่ง นะครับมันมันเกิดที่บาดเจ็บผมเคยบาดเจ็บสองครั้งนะครับกับการวิ่ง ไม่ใช่บาดเจ็บอะไรหรอกครับวิ่งแล้วแล้วรองเท้าเราคิดว่ามันดีมากแล้วแต่ว่ามันมันรับน้ำหนักเราไม่ไหวทำให้ตีนเราแบนลง นะครับแล้วก็เจ็บ นะครับแล้วก็ บวมนะครับหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็นเกาต์ นะครับก็เลย อืมถ้ามันบาดเจ็บนะครับมันจะอักเสบกระดูกอักเสบเขาบอกว่าเป็นเกาต์นะครับก็กินยาแก้อักเสบฉับพลัน นะครับสองสามวันก็หาย แล้วก็มันก็หายไปเลยนะครับแล้ววิ่งอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายผมวิ่งที่โรงเรียนปทุมวิไล นานแล้วครับเราวิ่งมาสี่ปีกว่าห้าปีแล้วครับก่อนที่จะมากกอก ห้าปีกว่านะครับสิงหาสองพันสิบเก้าวิ่งครั้งสุดท้าย นะครับแล้วก็ บาดเจ็บอีกตามเคย นะครับแล้วก็กินยา คุยกับหมอว่าใช่ไหมผมว่าไม่น่าจะใช่มันมันมันอักเสบหมอบอกก็นั่นแหละครับเกานั่นแหละเกาอักเสบ นะครับแล้วก็หายกินยาแล้วก็หาย หมอบอกว่าผมก็เป็นนะครับหมอเองก็เป็นเกาต์นะครับบอก หมอก็เป็นเหมือนกัน นะครับก็เลยตอนนี้ยังไม่ได้วิ่งมาหลายปีแล้วครับห้าปีกว่าๆนะครับที่ยังไม่ได้วิ่ง
นี่ป้ามาแล้วนี่
อ๋อ
อืม
มาทางนี้ นี่ป้ามาทางนี้
บนปู่ใหม่เหรอเขาบนไปแล้วครับนะเขาบนไปแล้วครับ มาเที่ยวนี้จะขายหมดเขาวิ่งอีกนะเขาจะวิ่งกันอีกนะครับ
อ๋อคือทางมันได้แล้วเนาะ
หืม
อ่ารถตู้มานะครับรถตู้มา
ทางมันได้แล้ว
เออมันเข้าได้เหรอ
โอ
วิ่งสองรอบผมวิ่งสองร้อบเลยเดี๋ยวอาจจะเพิ่มเป็นสามรอบ
มาแล้ว
ไม่พอนะสองรอบอาจจะไม่พอ นะครับมันน้อยไปจริงวันนั้นเนาะวิ่งสองรอบก็เหงื่อออกนะแต่ว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะครับก็เสียแสนมีนะครับสวัสดีครับก็เสียอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ
นี่ไงคะ ป่ามาถึงแล้
ป้ามาแล้ว
ว
นี่นะคะ
มืดสงสัยเอา เอาของมาลงเหรอ ครับเอาท่อมาอีกหรือเปล่าครับเอาท่อมาอีกจริงๆด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเป็นมืดนะเอาท่อมาลง นะครับเอาท่อมาลงอีกแล้วนะครับ ป้าสงสัยอยู่ครัวกลาง ขอบคุณมากครับก็เสียงแสนมีนะครับขอบคุณมากครับ คุณน้ำ นะครับขอบคุณน้องจอยด้วยนะครับเจ๊อภรนะครับสวัสดีนะครับ คุณตุ๊กตาคุณสุภาพรนะครับ คุณยายนอมนะครับยายนอมมือยืดนะครับจากสนามกินน้ำนะครับให้กำลังใจนะครับ คุณเอ็มออนนะครับสวัสดีนะครับ
อืมเสร็จแล้วค่ะ
คุณตุ๊กตานะครับคุณคณิสานะครับขอบคุณ
มาแล้วมาอีกแล้วนะคะ
ครับ มีเข้าอยู่แสดงว่ายังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ เจ๊อภรบอกเดี๋ยวไออีจะมีของขวัญมาให้นะแม่ดา
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมเจ๊อภรพอดีเลยนะ เดี๋ยวจะมีของขวัญมาให้แม่ดาใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะคะ
นะครับสวัสดีน้องดาด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวอีจะมีของมาฝากนะครับ
เอาของของชอบมาฝาก
ครับ
ฮะเอาของชอบมาฝาก
ชอบอะไรล่ะ
นี่ไง กระป๋องใหญ่ซะด้วย
โอ้
<laughs>
นะครับกลับมาแล้วนะครับ เอาซื้อมาเพิ่มเหรอที่ตัด
ซื้อมาเพิ่ม
ตัดออก
ท่านใดอยากร่วมลงทานนะครับติดต่อได้เลยนะครับเบอร์ผมนะครับไอ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ
ดี ไลน์นะ นะครับขอบคุณมาก
เก้าเก้าถ้ามันเหลือเทลงเทลงพื้นนะ
เออพอดีของค่อยเมดพอดีค่อยก็เลยหยุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
หยุดแล้วนะหมดแล้วหยุดเราจะไปลงลง
หยุดแล้วจะไปอาบน้ำไปกินข้าวกันค่ะ
จีจีวิบอยนะครับสั่งได้นะครับสินค้านะใครสั่งก็
คนคิดบวกนะคะอุ อุป
ส่งหมดแล้วนะครับ
มา เพิ่มแล้ว